ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับเอ่อ คอนเทนต์ เล่นตัวละครแบบไม่ใช่ perk กันอีกแล้วนะครับผม และวันนี้เนี่ยมาอยู่กับตัวที่มีชื่อว่า Gamekeeper หรือว่าผู้คุมเกมนั่นเองนะครับผม ก็นี่เป็น skin เสื้อผ้าเก่านะครับผมเป็น skin ที่ผมว่าถ้าเกิดปรับกราฟิกสวยอะถือว่าเท่เลยนะ เออแล้วก็แถมมากับเครื่องประดับนะครับผมเป็นเครื่องประดับที่จะเปลี่ยนท่าอุ้มนั่นเองนะครับผมเพื่อจะให้เกมมันดูแบบว่า เอ่อมีสีสันมากขึ้นนะครับผมเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยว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 นี่เราเจอกับบอทหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะนี่เราแพ้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ก็อย่าหาทำนะครับผม การเจอบอทแบบนี้เนี่ยเราควรจะเอาตัวละครตัวละครที่มันแบบ ที่แบบว่ามันทำ quest จากบอทได้นะครับผมเพราะว่ามันจะคุ้มมากนะครับถ้าเกิดว่าเราแบบไง เราจะได้แต้มลูกเต๋าเพิ่มนะครับผมก็เนื่องจากว่าเป็นบอทนะฮะดังนั้นผมก็จะ speed คลิปนะครับผมเพื่อไม่ให้มันจะเสียเวลามากเกินไป ก็ขอบอกตามตรงเลยนะครับว่าการเล่นตัวละครแบบไม่ใช่ perk เนี่ย คืออันที่จริงอะเราควรจะแบบยังไงคืออย่างน้อยอะมันน่าจะมีโอกาสเก็บได้สักประมาณหนึ่งตัวไม่ก็สองนะครับแต่ดูแต่ดูตัวที่มันเอามาดิ สาย stun สาย sup โอ้โหมันมีแต่สายที่แบบ ยังไงอะ ช่วยจากเก้าอี้ทั้งนั้นเลยอะ นั่นคือผมไม่ได้เอา perk มา ฉะนั้นโอกาสที่ผมจะเก็บได้เนี่ยคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมตัดความหวังไว้ตรงนี้เลย แต่อย่างน้อยอ่ะหาเซอร์ให้เจอก่อนดีกว่าฮะ อย่างน้อยจะได้เก็บแต้มได้ หายคลิก น่าจะแล้ว อีไล หรือเปล่า อีไลปะ อีไลฮะ อีไล ไม่โดน ก็กวางเนี่ย เหมือนว่าจะพังแผ่นไม้เท่าเท่าลีโอเลยนะ ถ้าเกิดมองเผินๆ แต่ถ้าเกิดแบบนับเป็นวินาทีจริงจังอ่ะ ก็ประมาณแบบว่าน่าจะเร็วกว่าลีโอนิดหน่อย กลับมานี่นะ กลับมานี่นะไอตัว ไอตัวนกฮูก ดักไม้เหรอ ดักไม้เหรอ อ่ะ รับก็รับ อ่ะ อ้าว เล่นกล้อง เล่นกล้องซะแล้ว เสียวอะ บอกเลย อะไรที่อยู่หลังไม้ผมโคตรเสียว ไม่ยุ่งละ เอ่อ ดูเครื่องสั่น ฝั่งนู้น ไป อย่างน้อยขอตีสักคนหน่อยได้ไหม ฉันอาตีโดนแล้ว เอิ่ม หาไม่เจอ ที่จริงก็เจอแหละ แต่น่าจะเดินไปไม่ทัน เดินไปปุ๊บมันปั่นเสร็จกันพอดี แต่ไม่ลองไม่รู้หรอก โอ้โห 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 ถ้าเรามีขั้นหน้าต่างนะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสแบบ ไล่ล่าได้ เอ่อ ยังไง ได้แบบเร็วมากกว่านี้นะฮะ แต่นี่คือเราไม่ได้เอา perk มา แล้วดูด่าน เฮ้ย ไหนเช็คดิ ไอ้นี่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ อืม อืม ผมว่าฮัน ผมว่าเซอร์น่าจะยิ้มแล้วล่ะ เพราะว่าแบบไว้ hunter หาเราไม่เจอ ไว้เราชิลเลย ปั่นไฟสบาย อ่ะฮ่าฮ่าฮ่าไอ้เหี้ย แหม่รู้สึกว่าเป็นการ เล่นที่เงียบเหงาเหลือเกินนะฮะ แบบหาเซอร์ไม่เจออะแล้วเราคือแบบว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้อะตอนเนี้ย คือเราปั๊บปั๊บเป๋อเป๋อมากเลยตอนเนี้ย โอ้โห มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ เล่นงี้ฆ่ากูเถอะแหลกชิบหาย จากเดิมที่พังไม้ช้าอยู่แล้ว นี่ช้ากว่าเดิม แม่ โดนอีกรอบ โอ้โห ความกระตุกไม่เป็นรองใครจริงๆ มา อย่างน้อยก็พังกล่องดนตรีได้ โดนสตันช่างมันละ ผมไม่สนใจอะไรแล้วตอนนี้ ก็เราไม่มี perk นี่นะ เออ เราไม่ได้ผิด อีกอย่างนี่ก็เป็นคอนเทนต์ขำๆ โอ้ย มึงก็เยอะเกินไปแล้วเฮ้ย รู้นะว่าชอบอะแต่พอเถอะ เหนื่อยใจจะขาดแล้วเอ่ย เราไม่ไหวแล้วเอ่ย เซอร์แม่งบูลลี่แต่กูเนี่ยไอชิบหาย มานี่ดิ อืม ให้ดูมันทำ คลิปนี้กว่าจะเอ่อเสร็จก็อีกนานนะฮะ กว่าจะตัดต่อเสร็จนะ เพราะว่ายังมีอีกหลายคอนเทนต์เลยนะฮะ ที่ผมยังไม่ได้ทำนะฮะ แล้วก็ บวกกับว่าเอ่อจะเรียกว่าไงดีล่ะ คือช่วงนี้เนี่ยเหมือนว่าจะยุ่งๆนะครับผม แทบไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวในการทำคลิปวิดีโอเลย แล้วไอเดนก็ส่งคอนเทนต์มาเยอะจัดๆ ผมก็เลยคิดว่า อืม กดยอมแพ้ดีกว่าไหมเนี่ย โอเค ยอมแพ้เถอะ โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอไม่พูดอะไรมากแล้ว เออก็สวัสดีครับ